ลูคาริโอโปเกมอนสุดเท่ มีร่างเมกาก็เท่คูณสอง และเป็นโปเกมอนของซาโตชิอีกก็คูณไปอีกสองสิครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมก็มีสายพันธุ์ของเจ้าลูคาริโอมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะ ซึ่งก็จะมีแค่ร่างแรกกับร่างสองแล้วก็ร่างเมกานะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยลูคาริโอเป็นโปเกมอนที่ผมก็เฉยๆกับมันมาตั้งแต่ Gen สี่แล้วนะครับ ที่ว่ามันมีตัวตนในฐานะที่ว่าเฮ้ยเป็นโปเกมอนที่ก็เอ้ยต่อสู้ก็เก่งประมาณนึงอะไรงั้นไปนะครับ คือผมมาค่อนข้างเฉยๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไปชอบแนวๆแบบโปเกมอนมังกรมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมีร่างเมกาปุ๊บเฮ้ยมันก็ดูมีความเท่มากขึ้นนะครับ แล้วเท่าที่ผมทราบมานะเมกาลูคาริโอถือเป็นโปเกมอนตัวแรกที่เป็นร่างเมกาได้นะครับ คือเหมือน story เขาว่าอย่างนั้นนะว่าตัวของลูคาริโอเดิมทีแล้วมันมีการเชื่อมสายสัมพันธ์กับเทรนเนอร์ได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่สามารถเชื่อมสายสัมพันธ์กัน แล้วก็กลายเป็นร่างเมกาได้ก็จะเป็นตัวแรกๆของโลกโปเกมอนเลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับจุด peak ที่ทำให้ผมชอบลูคาริโอเลยก็คือตอนดูโปเกมอนภาค Journey เนาะที่เขาได้เป็นหนึ่งในทีมของซาโตชินั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของลูคาริโอนะครับว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างในสามร่างของมันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าริโอรุก่อนครับริโอรุเป็นโปเกมอนระลอกคลื่นธาตุต่อสู้ครับผม ซึ่งมันเป็นโปเกมอนที่มีหน้าตาเป็นเหมือนหมาเนาะแต่ว่ามันจะยืนสองขาครับผมแล้วก็มีสองแขนเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปร่างรูปลักษณ์ที่มันเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ครับ ซึ่งการที่มันเป็นโปเกมอนระลอกคลื่นนะครับคือมันจะใช้คลื่นพลังในการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตรอบตัวของมันครับไม่ว่าจะเป็นพวกพ้องกันนะครับริโอรุเหมือนกัน หรือเป็นโปเกมอนที่อยู่รอบข้างมันอย่างนี้ หรือกระทั่งเทรนเนอร์ของมันก็สามารถสื่อสารกันได้ด้วยการใช้คลื่นพลังนั่นเองครับ ซึ่งโปเกมอนตัวนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังเป็นโปเกมอนที่ยังอาจจะเด็กอยู่นะครับผมยังตัวเล็กอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นโปเกมอนที่มีความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งด้วยสายพันธุ์ที่มีความปรารถนาความแข็งแกร่งของมันอย่างนี้นะครับพรสวรรค์ก็ให้มาเลยว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความถึกของร่างกายที่ค่อนข้างดีนะ ความถึกที่เขาว่าไว้นะครับตัวของริโอรุเนี่ยสามารถที่จะวิ่งข้ามเขาสามลูกสี่ลูกอะไรพวกนี้ภายในวันเดียวได้เลย ซึ่งการวิ่งข้ามเขานี่ก็เป็นภาพเปรียบเปรยนั่นแหละอาจจะวิ่งจริงๆก็ได้ หรืออาจจะพูดถึงในมุมของการฝึกฝนที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น คือตัวของริโอรุเป็นโปเกมอนที่สามารถฝึกฝนได้กินระยะเวลานานเลยครับ ตัวของเขานะครับมีความสามารถพิเศษที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้าง หรือโปเกมอนรอบข้างได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งการรับรู้ความรู้สึกตรงนี้นะครับรับรู้ได้ทั้งความรักความยินดี ความเป็นห่วง ความเกลียดชัง ความอ่อนโยนอะไรพวกนี้คืออารมณ์ลบอารมณ์บวกเนี่ยสัมผัสได้หมดนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวของริโอรุก็จะเป็นโปเกมอนเชิงบวกนะครับชอบเข้าหาสิ่งดีๆ ซึ่งที่จริงอันนี้มันก็คงเป็นมาตรฐานของพวกโปเกมอนที่มีความยุติธรรมในหัวใจอยู่แล้วนะครับริโอรุก็เลยแบบว่าจะไม่ชอบเข้าหาคนที่แบบมีคลื่นพลังที่เป็นความเกลียดชัง ความอิจฉาความโกรธอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันก็จะสื่อถึงเรื่องของเทรนเนอร์ด้วยเทรนเนอร์ที่เอาริโอรุไปเลี้ยงด้วยจุดประสงค์ที่ชั่วร้ายนะครับมักจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือกับริโอรุสักเท่าไหร่ครับตรงนี้หรือเปล่าผมก็เลยสังเกตว่าย้อนไปเนาะไม่ค่อยมีเทรนเนอร์คนไหนที่อยู่ฝั่งตัวร้ายที่ใช้แบบพวกริโอรุหรือลูคาริโอเลยนั่นเองครับแม้จะเป็นโปเกมอนที่ดูมีความถึกของร่างกายที่ค่อนข้างดีแล้วก็ดูจะใช้หมัดใช้เท้าในการต่อสู้ได้ดีนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วด้วยการเป็นโปเกมอนระลอกคลื่นก็ไม่ใช่แค่ว่ามันจะสามารถสัมผัสคลื่นพลังของคนรอบข้างได้อย่างเดียวนะครับเวลาที่มันสามารถโจมตีมันก็สามารถใช้คลื่นพลังในการโจมตีได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังคลื่นสูญญากาศโจมตีศัตรูในระยะไกลอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกเทคนิคการต่อสู้หนึ่งที่ริโอรุสามารถทำได้ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของริโอรุนะครับริโอรุเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของค่า Attack กายภาพเนาะแต่ว่าค่า Special Attack นี่คือครึ่งครึ่งเลยนั่นเองครับแล้วก็มีค่า speed ที่สูงขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือเป็นโปเกมอนที่เล่นสายชัดเจนนะครับผมไม่ใช่สายถึกแต่อย่างใดแต่เป็นสายโจมตีนั่นเองครับและถ้าพูดถึง ability ของริโอรุนะครับริโอรุเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ability นะครับ ability ที่ หนึ่ง คือ inner focus ครับผมซึ่ง inner focus นะครับจะเป็น ability ที่ทำให้มันนั้นไม่ติดชะงักเลยครับผมบวกกับการที่ Gen แปด เป็นต้นไปนะครับแถมให้ว่า ability นี้จะไม่รับผลของ ability intimidate ด้วยครับนอกจากนั้นแล้ว ability ที่สองนะครับคือ ability ที่มีชื่อว่า Steadfast ครับผมซึ่ง ability Steadfast นี้จะทำให้เมื่อริโอรุนั้นเกิดการติดชะงักปุ๊บมันก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมา หนึ่ง ระดับครับที่จริง Steadfast กับ Inner Focus เนี่ยก็เป็น ability ธรรมดานะครับแต่ว่าตัวของริโอรุเนี่ยมี ability ลับด้วยนะครับ ability ลับคือ Prankster นั่นเองซึ่ง Prankster นะครับก็จะเป็น ability ที่เพิ่มค่า priority ให้กับ status move ได้ หนึ่ง ระดับครับผมซึ่งริโอรุผมก็เคยเห็นคนเอาไปเล่นแบบว่าถือ Eviolite เนาะใช้ในการแบบว่าก่อกวนศัตรูอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับทีนี้เนี่ยตัวของริโอรุนะครับสามารถวิวัฒนาการเป็นลูคาริโอได้ตอนที่มีค่าความเชื่องถึงจุดที่กำหนดแล้วนั่นเองครับซึ่งค่าความเชื่องที่จะใช้วิวัฒนาการเป็นลูคาริโอเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับถ้าเจาะลึกลงไปเลยคือ Gen สี่ ถึง Gen เจ็ด ที่มีลูคาริโอเนี่ยมันจะวิวัฒนาการได้ในสภาวะที่มันเชื่องแล้วใช่ไหมแต่พอเป็น Gen แปด เขาก็จะระบุจึกเข้าไปอีกทีนึงว่าต้องเชื่องแล้วก็ level up ในตอนเช้ากลางวันแล้วก็เย็นครับพอเป็น Gen เก้า ก็เช้ากับกลางวันเนาะก็คืออารมณ์ประมาณว่าใช้เรื่องของความเชื่องเป็นหลักในการที่จะ level up แล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นลูคาริโอนั่นเองครับลูคาริโอนะครับผมจะเป็นโปเกมอนคลื่นพลังธาตุต่อสู้และธาตุเหล็กครับซึ่งรูปร่างของลูคาริโอนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีความสง่างามอย่างมากเลยนะครับรูปลักษณ์ที่ดูองอาจของมันนี้ทำให้คนรอบข้างนั้นสามารถรับรู้ได้ถึงพลังที่มันมีการเปล่งออกมาครับผมด้วยการที่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีจิตใจที่รักคุณธรรมแล้วก็เป็นโปเกมอนที่มีจิตใจดีงามนะครับเรื่องราวพื้นฐานที่ว่ามันจะไม่ชอบเลยถ้าเกิดว่าไปเจอคนที่แบบว่ามีคลื่นพลังที่ไม่ดีนะครับแล้วลูคาริโอเนี่ยเมื่อถึงคราวต่อสู้กับพวกโปเกมอนที่ชั่วร้ายหรือคนที่ชั่วร้ายมันก็ยินดีที่จะใส่พลังเต็มที่ในการที่จะต่อสู้กับเหล่าร้ายเหล่านั้นครับผมซึ่งความสามารถในการจับคลื่นพลังที่ดีของลูคาริโอนะครับคือจะเป็นในลักษณะที่ว่า มันสามารถรับรู้การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวมันในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรได้ครับ อารมณ์ประมาณว่าถ้าลูคาริโอตั้งจิตปุ๊บโชะเลยมันสามารถจับสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบข้างได้หมดเลยครับ ซึ่งความสามารถนี้จะไปส่งผลดีในเรื่องของการต่อสู้นะครับ คือเหมือนลูคาริโอเนี่ยมันจะรับรู้การเคลื่อนไหวของศัตรู และทีนี้เนี่ยถ้าในระหว่างการต่อสู้แล้วมันมีจุดที่ว่าศัตรูสามารถหลบไปซ่อนที่นู่นที่นี่ได้ หรือจะลอบโจมตีจากบนฟ้าหรือใต้ดินลูคาริโอจะรับรู้การมา แล้วก็สามารถหลบหลีกการโจมตีเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนั้นแล้วลูคาริโอยังเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดได้ดีมากๆ คือสามารถใช้กายภาพของตัวเองเข้าไปต่อสู้กับศัตรูนะครับผม แล้วก็สามารถใช้การโจมตีที่เป็นลักษณะของพวกกระสุนคลื่นพลังโจมตีศัตรูก็ได้นะครับ หรือการใช้คลื่นพลังที่เป็นการโจมตีธาตุเหล็กนั้นโจมตีจากระยะไกลก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งเอาง่ายๆเลยว่าคลื่นพลังที่ออกจากร่างกายของลูคาริโอที่ต้องการใช้โจมตีนู่นโจมตีนี่ เขาเปรียบเทียบว่าลูคาริโอนั้นสามารถใช้แค่คลื่นพลังเนี้ยทำลายหินขนาดใหญ่ๆให้กลายเป็นผุยผงได้เลยครับ แล้วถ้าดู status ของลูคาริโอนะครับผมพอเป็นร่างสองปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีกายภาพกับพลังโจมตีพิเศษของมันก็จะเท่าๆกันนะครับ ดูแล้วเขาจะชงไปให้ต่อสู้เชิงพลังโจมตีพิเศษมากกว่าเนาะเพราะว่ามันสามารถใช้ท่าอย่างแบบ Aura Sphere ได้ใช่ไหมที่เป็นแบบกระสุนคลื่นพลังอย่างนี้นะครับก็ใช้ Special Attack เหมือนกัน หรือถ้าออกเป็นแนวแบบ Close Combat โจมตีระยะประชิดที่เป็นการใช้พลัง Attack กายภาพนะครับก็ถือว่าลูคาริโอสามารถเล่นได้สองสายได้เลยเนาะและทีนี้เนี่ยในส่วนของ speed ก็ยังน้อยไปนิดนึงคือถ้าสักร้อยหนึ่งเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยครับแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าค่า status มันต้องเฉลี่ยไปยังค่าพลังป้องกันบ้างนะครับซึ่งค่าพลังป้องกันสองด้านก็ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบ นะแล้วในส่วนของ ability ลูคาริโอนะครับผมถ้าเป็น ability Steadfast กับ Inner Focus ก็จะเหมือนของริโอรุนะครับแต่ถ้าเป็น Hidden Ability ริโอรุที่มี Prankster เมื่อเปลี่ยนเป็นลูคาริโอแล้ว ability ก็จะกลายเป็น Justify ครับซึ่ง ability Justify นะครับก็จะทำให้ลูคาริโอเนี่ยเมื่อโดนการโจมตีธาตุมืด พลังโจมตีกายภาพของมันก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ระดับครับและเมื่อลูคาริโอจะวิวัฒนาการร่างเมกานะครับผมมันก็จะกลายเป็นเมกาลูคาริโอโปเกมอนคลื่นพลังธาตุต่อสู้แล้วก็ธาตุเหล็กครับซึ่งร่างกายของมันนะครับจะมีความแบบขรึมๆมากขึ้นนะครับมีลายสีดำพาดตามตัวแล้วก็ส่วนปลายหมัดปลายเท้าของมันก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกึ่งสีแดงนะครับซึ่งสัญชาตญาณการต่อสู้ของมันนั้นจะถูกปลุกขึ้นมาด้วยการอาบพลังของร่างเมกานี้ซึ่งการจะเป็นเมกาลูคาริโอได้นั้นจำเป็นต้องมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับตัวเทรนเนอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งการที่ลูคาริโอนั้นมีความเชื่องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันกับเทรนเนอร์ได้เป็นอย่างดีการเป็นเมกาลูคาริโอก็จะมีพลังที่เสถียรนะครับในความหมายคือถ้าเมกาลูคาริโอนั้นไม่ได้มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเทรนเนอร์ขนาดนั้นมันอาจจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งบางอย่างได้นะครับหรือก็คือไม่เชื่อฟังคำสั่งเวลาที่อยู่ในร่างเมกานี้นี่เองครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้ามันเชื่อมสายสัมพันธ์ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บมันก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่เป็นเลิศเลยครับซึ่งเขาเปรียบเทียบการโจมตีของเมกาลูคาริโอนะครับมันก็ยังมีการแบบใช้คลื่นพลังในการต่อสู้กับศัตรูได้ใช่ไหมครับซึ่งคลื่นพลังของเมกาลูคาริโอเขาจะเปรียบเทียบว่าเวลามันโจมตีครั้งหนึ่งมันจะเปรียบเหมือนเป็นคลื่นระเบิดที่พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับรังสีที่แผ่ซ่านของมันนี้ก็มีการขยายตัวมากยิ่งขึ้นสามารถกดดันศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะ เวลาที่มันต่อสู้นะครับตัวของเมกาลูคาริโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีความเด็ดขาดในการต่อสู้หมายมั่นซึ่งการนำชัยชนะมาสู่เทรนเนอร์ของมันนั่นหมายความว่าเวลาที่มันต่อสู้กับศัตรูมันจะไร้ซึ่งความปราณีเลยครับเรียกว่าใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้ให้ดีที่สุดแล้วก็เล่นงานศัตรูให้ร่วงกันไปข้างหนึ่งเลยเนาะและในส่วน status ของเมกาลูคาริโอนะครับมันก็จะมี speed ที่สูงขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วครับเอออันนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยนะและในส่วนของพลังโจมตีสองด้านนะครับก็ขึ้นตามกันมาเลยนะโดยที่ว่าพลังป้องกันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นครับ Special Defense เท่าเดิมเลยแล้วก็ Defense Up ขึ้นมาเป็น แปดสิบแปด เนาะส่วนค่าพลังโจมตีตอนเป็นลูคาริโอ Special Attack สูงกว่า ห้า แต่พอเป็นร่างเมกาปุ๊บ Attack กายภาพสูงกว่า ห้า อันนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้สองสายอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับส่วนการกลายเป็นร่างเมกานะครับเมกาลูคาริโอก็จะมี ability ที่เปลี่ยนไปกลายเป็น ability ที่มีชื่อว่า adaptability ครับผมซึ่งก็เป็น ability แห่งการปรับตัวนะครับคุณลักษณะของ ability นี้คือทำให้ค่า stab เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า เท่ากลายเป็น สอง เท่าครับคำว่า stab ก็คือย่อมาจาก same type attack bonus นั่นเองครับซึ่งการโจมตีที่ตรงธาตุนะครับอย่างของเมกาลูคาริโอที่เป็นธาตุต่อสู้กับธาตุเหล็กถ้ามันใช้สองธาตุนี้ในการโจมตีการโจมตีที่แบบหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าคราวนี้พอมี adaptability ปุ๊บมันก็จะเพิ่มจากหนึ่งร้อยกลายเป็นสองร้อยได้เลยครับเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่เกิดมาเพื่อโจมตีให้อีกฝ่ายหนึ่งไส้แตกกันเลยทีเดียวนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของริโอรุและก็ลูคาริโอนะครับผมพร้อมร่างเมกาของมันนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวโปรไฟล์ของมันนะครับชอบลูคาริโอชอบเมกาลูคาริโอหรือชอบความน่ารักของเจ้าริโอรุอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ซึ่งถ้าท่านผู้ชมจะเล่นเจ้าลูคาริโอหรือเมกาลูคาริโออย่างนี้ท่านผู้ชมจะเล่นเป็นสายกายภาพหรือจะเล่นเป็นสาย Special Attack นะครับถนัดสายไหนก็มาแชร์กันได้หรือมีใครที่แบบว่าเคยเจอริโอรุที่มาแข่งหรือตัวเองเป็นคนใช้แบบว่าริโอรุที่ combo กับ Eviolite อย่างนี้นะครับเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ไปใช้ ability Prankster ในการต่อสู้นะครับมีมุมอะไรที่ไปเล่นกันแล้วก็มาแชร์ได้ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ